คันที่ผมใช้ อ่าคราวที่แล้ว
Golfjetsup ครับ ขอต้อนรับสู่เชียงรายครับ Singha Thailand Masters สองพันยี่สิบสาม นะฮะครั้งที่ ยี่สิบสี่ เฮ้ย อ่าครับภูสิทธิ์มาแล้วครับ กลับมาสู่ช่อง Golfjetsup นะครับ อ่าวันนี้
โอ้อากาศโคตรดี
อากาศดีจัดเหรอ เฮ้ย เอาเสื้อมาให้แล้วนะ เสื้อกันหนาวอะ
อ๋อโอเค
แล้วก็ลองจอนด้วยเผื่อหนาวจัด
มีมีถุงร้อนด้วยไหม
อ่าใส่ถุงร้อน อ่า อากาศตอนนี้เช้าๆนี่ดีมากนะที่เชียงราย ควันขึ้นเลยครับ ใครไปต้มน้ำอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้โห เช้าเช้ามาสามร้อยฝ่าไปแล้วครับ
จะเฟดครับออกดรอครับ โอ้แม่
ช็อตแรกครับ อยู่ครับ เพิ่งจะคุยกับพี่แคดดี้ครับ พี่สาวรักษ์ที่ถือด้วยกันมาหลายปีนี่เรา แข่งที่สนามเนี้ย ส่วนตัวผมนะ สิบปีขึ้นน่ะ ที่มาเล่นที่ Santiburi Chiang Rai อ่ะ อืม turn pro ใหม่ๆก็ มีได้มาเล่นที่นี่บ้างนะครับ ตั้งแต่ปี สองพัน ก่อนก่อน สองพันสิบอ่ะมีได้มาเล่นละ นะครับ แล้วก็มีบางแมตช์ที่ตรงกับเอเชียนทัวร์สมัยก่อนนะมันก็ไม่ได้มานะครับ นี่ก็ร่วมสิบกว่าปีแล้วที่มาเล่นที่เชียงรายนะฮะ
ค่อยโดน
นี่ครับพาห้าหลุมหก ดูครับ ภูสิทธิ์ไดมาอยู่หน้า หน้าน้ำเลยนะครับ จากระยะ yardage นี่ น่าจะได้มาประมาณสามร้อยสามสิบนะ แต่เมื่อกี้โดนดีจัดเลย มาขึ้นเหล็ก อืม เอา <laughs> อีกทีดิอีกทีอีกที วันซ้อมก็เป็นวันที่ นักกีฬาเขาก็จะมาทดสอบทดลองทั้งช็อตตัวเองแล้วก็ ดูสนามด้วยนะครับ อืม มาดูวงชัดๆนะ เอฟ ซี คิดถึง มาดูวงชัดๆกันเลยครับ โอ้ยเข้าธงเลย อ๋อจังกี้ลูกแรกจะเฟดเหรอ โอ้น่ากิน ระยะเท่าไหร่
สองร้อยสี่สิบหก
ใช้เหล็กเหรอ
เลขสาม ว่ายังโดนไม่ค่อยดี
อืม นะไป วันนี้ แผนตอนบ่ายคือไงไล่สิงเหรอ อ่าสิงห์ปาร์คเชียงรายนะเดี๋ยว
ไปตามคนละเป๊กหน่อย
อ๋อไปตามคนละเป๊กนะที่เขาไปถ่ายที่มีคุณตอสปิติพิรมภักดีนะครับ
อ่า
พี่เป๊ก สัญชัยฮะ
ใช้เองตระกูล
สัญชัยเองตระกูลแล้วก็ คุณพ่อของน้องกาโม่นะครับ วันเฉลิมอยู่บำรุงนะครับ หนึ่งร้อย แปดสิบสามครับตามลม สวยจริงๆอากาศตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณสักยี่สิบไม่ถึงยี่สิบองศาดีครับ เชียงราย โอ้เข้าธง
โอนวันหรือเปล่า
โอ้ย
อัน
ซูมเห็นไหมเนี่ย เนี่ยอยู่ สั้นหน่อยแต่ใกล้ละ โอ้โห โคตรดี โคตรสวย โอ้ นี่ลูกไป แฟร์เวย์ด้านขวาตามที่เขาบอกเลย ลมขวาซ้ายตี cut fade สวน แอคหน้าดู เอา ยังไงกันครับ เอฟ ซี เฮ้ย เฮ้ย
มาแล้วครับมาแล้ว
<laughs>
นี่ของจริงแล้ว
เออ ที เอส ไอ
อาร์ สาม ครับ
ที เอส อาร์ สาม
ลงเล่นมากี่แมตช์แล้วเนี่ย แมตช์หนึ่ง
อ่า
เอ้ยสองแมตช์สองแมตช์ที่
ประทับใจ
เอ ดี ที
อ่า
ก็โอเคนะเข้าที่สามสิบกว่ากับเข้าที่สิบ
แต่มันมีแมตช์ที่เข้าที่สิบอ่ะน่าชนะ เสียดายเสียดายดูหน้าเขา โอ้
ทิ้งเงินล้านไป
เออ
อะไรเดี๋ยวเรามาสู้กันต่อ
อ่ะสู้กันต่อ สู้กับโปรเจกต์นี่แหละ
โอ้โห
อืม
โคตรสวย
เฟดแน่ๆ นะ
อืม
ตอกตอก cover มาด้วย
โอ้ยมือถือใหม่นี่ ซูมถึงลูกเลย
ฮะจริงป่ะถึงลูกเลยเหรอ
ใช่ ถึงลูกเลย
ไป
ลงไปนู้นเลยอ่ะ
อืม
อืม
โอ้
ดีเว้ย
มากไปหน่อยมั้ย คอคอไปนะ โดดไม่ค่อยเต็ม ตึงอยู่เนี้ย
ฮั่นแน่ หลุมเก้าที่ Santiburi Chiang Rai นะครับ โอ้โห ซ้อมไปดีโอเพ่นนะครับโปรเจกต์ตอนนี้ โลบอลนะฮะ
หลุมเก้านะครับ เมื่อกี้โปรเจกต์อยู่ตรงจุดเหลืองนะ สองร้อยเจ็ดสิบหลาทวนลม driver นะครับ ดูโปรภูสิทธิ์ ดูที่เขาไปอยู่จุดไหน นี่เหตุการณ์จริงแล้วเนี่ย อ่า นี่จุดขาวอยู่นี่นะ จุดขาวสามร้อย สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สามร้อยยี่สิบทวนลม โอ้ย
ลมมันทวนนะสิไป
สั้นเหรอ
เอาดิ
เอ้า ออนสั้นหรือว่าไง
น่าจะอ่อนสั้นนิดนึง
นี่ ตกลงวันนี้เล่นเก้าหลุมจริงเหรอ
อ่าวันนี้เก้าหลุม
อ่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องโปรแอม
เดี๋ยว เดี๋ยวถ่าย ไล่สิ่งมาให้ดูได้ไหม
อ่าเดี๋ยว
ว่าเป็นยังไง
ไปถ่ายไลฟ์สิง
อ่า แล้วเดี๋ยวเอามาฝากแฟนๆนะ
อ่าเดี๋ยวไปตาม
บรรยากาศ
บรรยากาศคนละเป็ก
อ๋อ ตามรอยคนละเป๊กนะ
อ่า ไอดอลสามคนนี้คือไอดอลทั้งสามคนเลย
อ่า
อ่า
อ่า <laughs> โอ้ หลุมสุดท้ายของวันนี้ครับ ของโปรภูสิทธิ์ครับ
เตอร์เลยครับ
ดูดูผลงาน อ่า เลยเดี๋ยวจะจบหลุมนี้ด้วยการ พัดให้ท่านผู้ชมดูนะ อ่า จบเบอร์ดี้ไหมหลุมเก้า โอ้ หลุมเทอร์โบเป็นของเขาครับ วันนี้
เอ้ยหรือคุณยังไม่ได้ชิปไงเดี๋ยวรอคุณชิปก่อน
หลุมเก้า ฮะ อ่า ผมต้องชิปยันนะ
อ่าต้องต้องชิปยัน
อ่า ลองชิปยันดูอ่ะ
โปรเจกต์บอกปีที่แล้วชิปลงตรงนี้นะครับเพื่อเข้ารอบ ดูซิว่าเขาจะทำได้อีกครั้งไหม โอ้โห กิ๊กกิ๊กไม่ดีนะ
อืม กิ๊กไม่ดีอ่ะ กิ๊กกิ๊กมันบ่นอะดิ
เอา
เอา
เจ็ตเทสลานะครับตอนนี้ ตอนนี้มี เอ เค เอ ใหม่นะครับ เจ็ต ท่านผู้ชมลองไปคิดดูนะครับว่า
ให้ตั้งมาดีกว่าให้ท่านผู้ชมให้
รถ <laughs>
ท่านผู้ชมตั้งฉายาโปรเจกต์มาให้หน่อย
อ่า
อ่าจะเป็นเจ็ตเทสลาหรือเจ็ตอะไรก็ว่าไป
อ่า
แต่โปรภูสิทธิ์เขามีในใจอยู่อันหนึ่งแล้วแต่ว่ามันออกอากาศไม่ได้มันมัน
อ๋อ มัน เดี๋ยวมัน
มันเสื่อมเกิน
เดี๋ยวมันติดเหลือง
อ่ามันติดเหลือง
อ่า
อ่า
อ่า อันนี้ตั้งโดยลูกพี่
อ่าลูกพี่พี่หนุ่ม
ลูกพี่หนุ่ม
อ่าลูกพี่หนุ่มท่านประธาน ก็เป็นคนที่สุดคนหนึ่งอะนะแต่ว่าไม่บอกชื่อท่านประธานอยู่ในแก๊งสุขภาพดีนี่แหละ
อ๋อผมปลอมมาดิ
อ่า <laughs> ผมตอบนี่แหละครับประธานท่านประธานครับ
อ๋อประธานรถถ่าน
อ่า อ่าประธานรถผ่าน
อ๋อฮะ ท่านผู้ชมลองไปคิดดูนะครับว่า คนขับเทสลาเขาทำอะไรกันบ้างนะฮะ ฮะ แล้วก็ลองตั้ง เอ เค เอ Project มานะฮะ ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ แล้วเดี๋ยวจะลอง โหวตดูนะครับว่า โปรเจกต์ชอบอันไหนมากที่สุดนะฮะ
มีรางวัลให้ไหม
ก็เดี๋ยวคอยดู
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอ่าให้โหวตมาก่อนให้ให้ให้ส่งมาก่อน
อ่า อ่าโหวตมาก่อน อ่า ส่งมาก่อน โอเคครับ เดี๋ยวโปรเจกต์ไปต่อที่อีกเก้าหลุมหลังนะฮะ สนามเชียงราย มาแล้วครับ
ไปแล้วครับโปรบุสิต Road to ไล่สิงห์เนี่ย นี่ เอฟ ซี เพิ่งจะเห็นว่าที่สนาม Santiburi Chiang Rai ทำสนามพัดใหม่ครับ ทุกทีเนี่ยจะมีแค่ ตีว่าครึ่งหนึ่งของอันเนี้ย นี่ตอนนี้คือแบบอย่างใหญ่อะ โอ้โห เนี่ยต้อนรับ โปรที่มาแข่งรายการสิงห์มาสเตอร์นะครับ โอ้โหสุดๆจริงๆครับ ดูบรรยากาศครับอันนี้ tee off หลุมสิบนะฮะ แล้วดูลมมองลงไปจะเห็นกรีนหลุมสิบแปดนะฮะตรงนี้ พาห้าหลุมสิบแปด อันนี้เป็นหลุมสิบเอ็ดนะครับ นี่ทางสนามทำแฟร์เวย์ใหม่นะฮะตัวนี้สวยเลย หญ้าสวยเลยเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน
เขาไม่ให้เหยียบนี่นะ
นี่ หญ้าสวยมากนะ พี่รักพี่แคดดี้บอกว่า เขาไม่ให้ นักกอล์ฟทั่วไปมาเหยียบนะ
อืม
คือรองานนี้ก่อนใช่ไหมพี่รัก
ใช่ เดี๋ยวสร้างเสร็จนี้ก็ไม่เป็นไรละ
เออ อืมเนียนเลยอ่ะมีหน้าล่ะมันแบบ แน่นเรียบเลยอ่ะไม่มีรอย divot เลยนะ divot ไม่ใช่ divot ถ้าภาษาคนไทย divot แหม divot สาม พาสามหลุมสิบสองนะฮะ นี่ทางลงเขา ระยะประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหลา นี่ตอนนี้ ที่เชียงรายนี่จะ สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ อุณหภูมิยังอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศานะ ถือว่า สบายๆนะครับ แล้วก็ คิดว่าน่าจะช่วงปลายธันต้นช่วงเดือนธันวามกราเนี่ยน่าจะเย็นกว่านี้ นะครับ อันนี้แค่เริ่มต้นนะฮะ ตอนนี้โปรเจกต์มาถึงหลุม สิบเจ็ด แล้วนะครับ นี่ หลุมนี้ถือว่าในความคิดโปรเจกต์คือเป็นหลุมสัญลักษณ์ของ สนาม Santiburi Chiang Rai นะฮะ แคดดี้บอกว่า signature ของที่นี่คือหลุม สิบแปด พาร์ห้านะฮะ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวดูหลุมนี้ก่อน
อีกลูกไหม
กีหลุมนี้ถ้าท่านนักกอล์ฟมาเล่นนะฮะ ยังไงก็ต้องไปทางซ้ายนะฮะ เพราะว่าทางขวาเนี่ยมันอันตรายมากฮะน้ำ อันตรายมาก นะฮะ ก็ถ้าบังคับช็อตได้นะ ก็เล็งประมาณซ้ายด้านซ้ายของกรีน แล้วก็ให้มัน fade นิดนึงนะครับ ดูลูกโปรเจกต์ ซ้อมไปสองลูก ลูกแรก on ซ้าย ลูกสอง on ขวา นี่มาถึงกรีนแล้วนะครับ นี่จะเห็นว่าด้านขวาเนี่ย คือถ้าขวาของทรายเนี่ย มัน ตกน้ำแน่นะครับ เราต้องมาแนว ประมาณแถวๆนี้ จริงๆลูกเนี้ยของโปรเจกต์อะเล่นได้ทั้งกรีนเลยนะ ไม่ว่าธงจะอยู่ตรงไหนอะคือปลอดภัยหมดเลย หลุมนี้ก็ถือว่าเป็นหลุม signature hole ของ Santiburi Chiang Rai อีกหนึ่งหลุมครับ นี่มาถึงหลุม สิบแปด แล้วนะครับ พาร์ห้า Santiburi Chiang Rai ไป ด้านซ้ายอันตรายไปด้านขวาตรง ทรายนะครับ ตีไปแล้วก็ ไม้หัก ใช่เลยว่ะ นะสวยนะ ด้านซ้ายอันตรายนี่มาด้านขวา ลูกโปรเจกต์อยู่กลางแฟร์เวย์แนว ทรายที่เล็งมาเลย เนี่ยหลุมนี้มันได้คิดครับว่า จะบุกหรือจะวางเนี่ย ถ้าบุกก็ไปที่กรีนทางนี้เลยแต่ถ้าวางก็ ตีไปตรงแถวแถวเนี่ยแถว leaderboard เนี่ยแล้วก็ไปขึ้น wedge อีกทีหนึ่งนะฮะ โปรเจกต์วางตัวมาแล้วครับ ช็อตสองเมื่อกี้ตีด้วยเหล็กเจ็ดมาอยู่ตรงนี้เหลือหนึ่งร้อยสิบเอ็ดหลานะฮะ ลมไม่มีนะฮะเดี๋ยวลองดู
สั้นจะโอ้ยชวนล้มอ่ะ
แอปโพสไปสั้นนะนี่ สองลูก อืมนี่ดูน้ำ ทวนลมเต็มๆด้านหน้าคือเป็นแคดดี้ ชาวมาเลเซียนะครับเขาก็จะมาเช็คสนามให้กับเขาเราเรียกกันบอสนะฮะ หรือว่าเจ้านายของเขานั่นเองนะฮะก็คือนักกอล์ฟนี่แหละ นะฮะเขาก็จะมาเช็คสนามก่อนก่อนที่ player ของเขาจะมาเล่นนะฮะ leaderboard ใหญ่ครับ leaderboard ใหญ่ ของทัวร์นาเมนต์นะ นี่แล้วจะมองขึ้นไปเนี่ยจะเห็นคลับเฮาส์ นะฮะสวยงามฮะ เป็นมุมถ่ายรูปได้เลยนะตรงนี้ จบแล้วครับ สิบแปดหลุม อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่วันนี้ นะครับเดี๋ยวไปกินข้าวเที่ยงกันแล้วเดี๋ยว ซ้อม drive ทำ drill ซ้อม putt แล้วก็กลับไปพักผ่อนครับ อาจจะมี physio นิดหน่อยนะครับไปหา น้องฝนกับน้องมุกนะฮะ ย้ำว่า physio นะครับไม่ใช่การนวด เพราะว่าอันนี้เป็นนวดรักษาเออเป็นเป็น physio เป็น นักกายภาพรักษาอาการบาดเจ็บของนักกีฬานะ นี่เป็นบรรยากาศ คลับเฮาส์นะครับ นี่นั่งกินตรงนี้ก็จะเห็นกรีนหลุมสิบแปดแล้วก็ tee off หลุมสิบแล้วก็ยังไปเห็น กรีนหลุมเก้าด้วยนะเนี่ย อืม
มาแล้วครับ จุดที่ต้องมาถ่ายรูปกัน สิงห์ปาร์คเชียงราย สวยงามครับ เพิ่งจะถ่ายคนละเป๊กไปนะครับ
ข้างนี้เป็นแบบที่นั่งกินกาแฟ
อันนี้อันนี้
เนี่ยเนี่ยข้างนี้ก็จะเป็นกาแฟ
แบบเป็น
เป็นการสาดเฉยๆน้ำสำหรับล้างหน้าล้างตา
เต็นท์อย่างนั้นแล้วนี่อะไรอ่ะ
ไปชิมชาไทยกันครับ ร้านชาไทย
ว้าว